ท้าพิสูจน์ ใครสมาธิดีๆต้องลอง ประมวลคาถาเก่าแก่จากเกจิดังทั่วไทย ประสบการณ์ดี มีคนถูกหวยมาแล้วจริงๆ แต่ต้องทำตามกติกาให้ได้นะ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ ใกล้วันหวยออก เอาใจคอนักเสี่ยงโชคกันด้วย คาถาขอหวยจากหลายตำราหลายเกจิดัง ซึ่งเป็นคาถาที่มีข้อกำหนดต่างๆ ที่คนอยากรวยต้องทำตามให้ได้ด้วย คาถาจึงจะเกิดผล วันนี้ก็รื้อเอกสารเก่าๆ พบกระดาษแผ่นหนึ่ง ที่ตัดเก็บเอาไว้จากนิตยสารเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ มีเนื้อความที่เขียนเอาไว้ดังนี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อปลายเดือนมีนาคม ได้รับข่าวจากน้องที่อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร มีหลวงพ่อรูปหนึ่ง เสกเหรียญขึ้นเป็นตัวเลข มีคนถูกบ่อยๆ เคยให้ถูกถึงเจ็ดงวดซ้อน พอได้ยินเท่านั้น ทำให้อยากได้วิชานี้ทันที จึงออกเดินทางไปหาท่านที่วัดคงคาราม พร้อมกับนำพระให้ท่านทำให้ดูด้วย เผื่อจะมีโชคบ้าง ท่านก็เอาพระลงในแก้ว เอาผ้าขาวปิดปากแก้ว แล้วเสกคาถา เอาแป้งโรยบนผ้าขาว สักพักก็เอาผ้าขาวออกมาดูตรงแป้ง จะเป็นตัวเลขออกมา แล้วแต่คนจะมีโชค งวดนั้นดูเหมือนเลขจะเข้าเพียงแค่สองตัว ตัวที่สามผิด ผมสนใจมาก จึงขอเรียนวิชาจากท่านทันที ท่านก็ไม่ขัดข้อง พร้อมกับให้คาถาทำเลข ไม่ยาวนัก มีดังนี้ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ ทะพะมะนะ นะโมพุทธายะ พะมะนะทะ นะโมพุทธายะ มะนะทะพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ เอาเหรียญเงินเก่าๆ พระหรือวัตถุที่มีอานุภาพในทางโชคลาภ ใส่ลงในแก้ว เอาผ้าขาวปิดปากแก้ว เอาแป้งคลึงให้ทั่วผ้าขาว เสกด้วยคาถานี้ เมื่อแน่ใจในสมาธิของตนแล้ว จึงเอาผ้าออกมาดู ถ้ามีตัวเลขปรากฏ แสดงว่าใช้ได้ ถ้าไม่มี แสดงว่าสมาธิยังไม่เข้าขั้น ข้อห้ามคือ ผู้ทำจะซื้อเองไม่ได้ ถ้าผู้ทำมีความโลภซื้อเองเมื่อไหร่ เลขจะเพี้ยน เพราะฉะนั้นใครรักจะเล่นทางนี้ต้องมีข้อแม้ว่าไม่โลภมีสัจจะ ถ้าได้แล้วให้รู้จักต่อทุน คือให้ชักเงินส่วนหนึ่งไว้ทำบุญ ถวายพระ ทำสังฆทาน หรือบริจาคทำสาธารณประโยชน์เสียก่อน อย่างนี้เขาเรียกว่าต่อทุน อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้เทวดาที่เขาให้โชคลาภด้วย เพราะบางทีเลขที่ปรากฏนั้นอาจปรากฏด้วยอำนาจเทวดาที่มีบุพกรรมร่วมกันมา มาช่วยสงเคราะห์ให้เราก็ได้ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณ ครั้งต่อไปท่านอาจจะสงเคราะห์อีกก็ได้ นอกจากคาถานี้ที่ใช้ทำหวยอีกบทหนึ่งคือคาถาเบิกเนตรพระพุทธรูป นอกจากใช้สวดเบิกเนตรพระพุทธรูปที่สร้างใหม่ให้พระพุทธรูปองค์นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก็ยังใช้ภาวนาให้เกิดทิพยจักขุญาณด้วย ใครจะเรียนต้องจัดดอกไม้ธูปเทียนสักการะพระรัตนตรัยเสียก่อน สวดพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณเสร็จแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เห็น หรือรู้ในสิ่งที่ต้องการ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วก็ให้ภาวนาคาถาเบิกเนตรพระพุทธรูปดังนี้ ปฏิมานะพุทโธ อิทธิ ฤทธิ พุทธนิมิตตัง อุปปันนังโหตุ มะอะอุ อุอะมะ นะโมพุทธายะ เลขะนิมิตตัง อุปปันนังโหตุ ให้ภาวนากลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ จนจิตเป็นสมาธิแน่วแน่ ไม่คิดอย่างอื่น จะนานเท่าไรก็ตาม ที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง ไม่ต้องสนใจ จนกระทั่งเห็นเลข สองตัว สามตัวนั่นแหละ จึงเลิกภาวนา ถ้าหากไม่ปรารถนาดูหวยเบอร์ ก็ให้ตัดเลขะนิมิตตัง อุปปันนังโหตุออก ยังมีคาถาอีกบทหนึ่งของพระมหาบุญมี วัดราชนัดดา ท่านเป็นผู้มีชื่อเสียง ทางด้านดูของหาย คนหาย ดูดวง ดูเหตุการณ์บ้านเมืองแม่นยำดังตาเห็น ท่านใช้คาถาบทนี้ทำสมาธิคาถามีอยู่ว่า จักขุยันตา ชีวหายันตัง โลกังกะวิทะ อิติอะระหัง อะหุ ปัตตะลิเข โสติชานัง ทิพพจักขุง วิโสทายิ อย่าลืมจดไว้อ่านเล่นประดับความรู้ เข้าทำนอง เรื่องเก่า ถ้าไม่เล่าเดี๋ยวก็ลืม ท่านใดสนใจจะเอาไปลองก็เชิญ จะเกิดผลสำเร็จหรือล้มเหลว ก็สุดแท้แต่บุญวาสนา แต่อย่าปรามาสเด็ดขาด เดี๋ยวจะเป็นบาป ความสามารถของตัวเองไม่ถึง อย่าโทษคนอื่น และอาจจะเพิ่มเติมเคล็ดลับดังต่อไปนี้ คุณอาจจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลหรือมีโชคลาภ โดยแนะนำหากคุณซื้อหวย ต้องซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าที่อารมณ์ดี หน้าตาเบิกบาน ดูสบายๆเป็นกันเอง หรือบางทีมีคนขายมาชักชวน เรียกกันง่ายๆว่า ตื้อจนรำคาญ แบบจำใจซื้อ อยู่ๆนั่งทำงาน หรือเดินเล่น มีคนขายมาชักชวนให้ซื้อ เพราะโบราณว่าคนที่จะมีโชคส่วนใหญ่ไม่ทันตั้งตัว และไม่คิดมาก่อน แต่การจำใจซื้อลอตเตอรี่ จิตผู้ซื้อต้องไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลใหญ่ แล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดบ้านช่อง ห้องนอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โต๊ะทำงานก็ควรเคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้ ของหักแตกร้าวให้เอาออกไป รักษาสลากกินแบ่งไว้ให้ดี อย่าให้ยับยุยี่ถ้าในบ้านหรือภายในห้องนอน หลอดไฟส่องสว่างเสีย หมายถึงหนทางโชคลาภเริ่มที่จะติดขัดให้รีบเปลี่ยน บ้านใครมีต้นไม้ในห้องนอน หรือในตัวบ้าน พยายามรักษาให้งดงาม ต้นใดเหี่ยวเฉาให้นำไปพักฟื้นข้างนอกก่อน และในวันหวยออกก็ให้ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส หรือจะให้ดีให้ใส่สีประจำวันเกิด และนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ การเสี่ยงโชคจากการซื้อลอตเตอรี่ควรซื้อตามฐานะอย่างพอเพียงนะคะ เงินที่ซื้อก็ควรเป็นเงินเหลือเก็บจากการใช้จ่ายในครอบครัว รางวัลที่ได้หรือไม่ ผู้ซื้อไม่ควรเสียใจหากไม่ได้รับรางวัล เพราะอย่างน้อยเงินที่ซื้อสลาก รัฐบาลจะนำไปพัฒนาประเทศค่ะและสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ